มีดเวิลด์บางแสนร้านนี้เนื้อเน้นๆสายเนื้อต้องห้ามพลาด
เป็นเนื้อญี่ปุ่นวากิว เอ ห้า
นุ่มมากเลยคุณผู้ชม
อันนี้ผมจัดให้เป็นเมนูพิเศษให้พี่ผมจัดเป็นซอยจุให้พี่เลย
เอาเท่าไหร่ ซอยจู
ซอยจุ
เป็นส่วนสันในกินย่างหรือกินเป็นสเต็กเนี่ยมันจะนุ่มอยู่แล้ว
ทำไมกูต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเฮ้ย
ส่วนที่นุ่มที่สุด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเปียวครับจาก We Eat We Out ครับ
ผมบีครับจากพ่อบ้านร้านไอเดียครับ
กับรายการใหม่ของเรา อี พี แรก We Eat We Out อี พี หนึ่ง
อืมวันนี้เรามาลุยที่ไหนกัน
วันนี้เรามาลุยกันที่บางแสน
บางแสนนี้ก็เป็นซีฟู้ดไหม
ไม่อีกแล้วบางบางแสนนี่ไม่เน้นซีฟู้ดซีฟู้ดนี่คนอ่ะทั่วไปกินอยู่แล้วผมมา
เขาเบื่อแล้วว่าเฮ้ย
ผมมาคุณมาร้านเนื้อดีเออ
อืม อืม แล้วเนื้อที่เมื่อกี้มึงเติมไปอ่ะดีไหมดีไหม
อันนั้นก็ดีมากเลยมากเลยอันนั้นก็ดีมากเลยอันนั้นเฮ้ยอันนั้นเฮ้ย
ไม่เป็นไร
มีดเวิลด์บางแสนร้านนี้คือแบบเนื้อแบบเยอะมากจากหลายชาติเลยทั้งเอเชียฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกันมีเยอะมากแม้แต่ที่ไทยก็มีแต่ข้างในจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันร้านนี้ร้านน้องกูด้วยเดี๋ยวไปเจอรุ่นน้องกูเลยไปไปกันดู
ได้ครับ ไป
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
เฮีย
พี่สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับ
เป็นไงเฮียไม่เจอกันนานร้านมึงเป็นไงเนี่ย
โอ้ ช่วงนี้ก็ขายดีอยู่ครับพี่
มีอะไรบ้างที่ร้านเนี่ย
ที่ร้านผมเนี่ยจะเป็นร้านเนื้อสดนะครับเราจะมีเนื้อทั้งหมดเนี่ยสี่ประเทศนะครับครับ
สี่ประเทศ
เยอะมาก
ผมก็จะมีเนื้อไทยเนื้อออสเตรเลียเนื้ออเมริกาและท้ายก็คือเนื้อญี่ปุ่นครับพี่
เฮ้ยแล้วเนื้อเนื้อญี่ปุ่นเนี่ยประเทศมันใหญ่ใช่ไหมแต่ละภาคส่วนมันจะมีการเลี้ยงไม่เหมือนกันของเอี้ยงนี่มาจากที่ไหนครับ
ใช่พี่ ครับ ของผมเนี่ยเป็นเนื้อคัดเกรดจากคาโกชิมะมาครับพี่
อ๋อคาโกชิ
คาโกชิมะ
ใช
มะอยู่ตร่ง
ตอนเหนือ
ข้างๆ
ใกล้ๆโยโกชิมะ
เออใช่ป่าวะ
ใช่ป่ะเนี่ยพี่ผมว่าพี่ดูตาม เอ วี มาเปล่า
ไม่กูรู้จักยูมิโกะหรือเปล่า ไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่จังหวัด
<laughs>
ไอตัวคาโกชิมะคือจังหวัดครับ
จังหวัด
อ๋อโอเค
แล้วก็เป็นพวกวัวประกวด
แล้วจุดเด่นของคาโกชิมะนี่มันมันคืออะไรครับ
คือของเขาเนี่ยจะได้ของการประกวดแชมป์ที่เป็นแชมป์ทั่วญี่ปุ่นครับพี่ก็คือจะเป็นวัวสายพันธุ์วากิวทั้งหมดแต่ละจังหวัดมาประกวดแข่งกันส่วนคาโกชิมะเนี่ยทำไมถึงเอามาเพราะว่าเขาได้แชมป์สามสมัยพี่
อืม อ๋อ
เราก็เลยคัดเกรดตัวเนื้อตัวนี้มาขายในที่ของเราให้คนไทยได้ลิ้มลอง
มีความเป็นมา
ไม่ถูกนะเว้ยคาโกชิมะผมว่าถ้าฟังประวัติอย่างนี้แล้ว
ไม่ถูกดิ เพราะคุณมาซะขนาดนั้นมันก็ต้องมีราคา
คือร้านผมอ่ะไม่ได้เน้นแพงราคาอยากให้ทุกคนได้กิน
อ่ะเริ่มต้นเท่าไหร่ดีกว่ามาร้านนี้เริ่มต้นเท่าไหร่
ร้านผมเริ่มต้นที่สองร้อยนิด
สองร้อยนิดๆแพงสุดในร้านเท่าไหร่
ๆห้าพัน
ห้าพันมีสองร้อยถึงห้าพันจะบอกเลยราคานะมีตั้งแต่สองร้อยถึงระดับสูงๆจริงแต่คาโกชิมะเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยกล้าสั่งเพราะกลัวจะแพงวันนี้เต็มที่ใช่ป่ะเอียง
อืม
เต็มที่ก็เลี้ยงแล้วกัน
เลี้ยงใช่ป่ะ
จัดไป
เขาเลี้ยงแล้วมึงเลือกเลย
จัดเลยพี่อยากได้ชิ้นไหนพี่หยิบเลย
อันนี้อันนี้เป็น strip
เรียบร้อยครับพี่
striploin ให้ไม่เอาครูจะเอาคาโกชิมะ
นี่พี่ฝั่งนี้ครับคาโกชิมะนี่ครับพี่
อ๋อคาโกชิมะอยู่นี่เหรอเอาอย่างนี้เอียงเรื่องมาให้พี่ชิ้นหนึ่งวันนี้เพื่อเราจะมา
อ่ะเลือกมาชิ้นหนึ่ง
อ่า
ดูกันว่าเนื้อคาโกชิมะเนี่ยมันเด็ดสมคำล่ำลือไหม
ก็เมื่อกี้เราได้ชีสเนื้อพิเศษของร้านนี้ไปแล้วนะครับ
ใช่คาโกชิมะ
ตอนนี้ใช่เราก็จะมาพูดถึงสาม type ที่เด่นๆของร้านนี้เลยที่เอี้ยงอยากจะโอ้ represent ว่าแบบคุณมาคุณต้องเอากลับบ้านไปโดน
ได้ครับพี่ ก็ตัวแรกก็เป็นคาโคชิมะครับพี่
ไปแล้วอ่ะในญี่ปุ่น
อ่าต่อไปตัวที่สองเนี่ยผม represent มากเลยก็คือตัวเนื้อไทยวากิว ไทยวากิวเนี่ยเราดิวจากฟาร์มโดยตรง
กิว
เพราะเพราะว่าคนอ่ะจะเข้าใจว่าเนื้อไทยส่วนใหญ่จะเป็นพวกเนื้อโคขุน เนื้อวัวเลี้ยง เนื้ออะไรแบบนี้ แต่คนยังรู้จักน้อยว่า
อ่า
เอ้ยไทยวากิวคืออะไร เขามาทำอะไรกินทำเอามาทำสเต็กได้เหรออะไรเหรออย่างเงี้ยครับ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะลองเท้าความนิดนึงว่าคำว่าไทยโคขุนกับไทยวากิวไทยโคขุนแน่นอนแล้วเป็นเนื้อสายพันธุ์ไทยใช่ไหมครับไทยวากิวนี่คือมันเป็นลูกผสมหรือว่าอะไรหรือเปล่า
ใช่ครับ เป็นลูกผสมครับ ก็คือเอาวัวของวากิวจากญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาผสม
เออ
ผสมกับวัวไทย
กับวัวไทยแต่ว่าด้วยการขุนเลี้ยงเนี่ยก็ขุนเลี้ยงแบบไทย
อ๋อ
อ่าฮะเข้าใจ
อ่า ผมจะให้พี่ดูความแตกต่างดีกว่า ระหว่างตัวเนื้อไทยกับเนื้อญี่ปุ่น อ่า อันนี้เล็บให้กล้องดู อันนี้เป็นตัวส่วน ribeye นะครับ ลองดู texture ของมัน ดูลายมันอะไรอย่างนี้ ผมว่ามันก็ไม่แพ้ของญี่ปุ่นเลย
อืม
อืมจริงนะ
อันนี้ก็เป็นสินค้าขายดีอีกชิ้นหนึ่งของร้านผมครับ ก็ตัวเนี้ยถ้าถามว่าอ่าเดี๋ยวผมให้ให้เปรียบเทียบดีกว่า เปรียบเทียบระหว่างลายมันของตัวญี่ปุ่นกับตัวไทยนะครับ อ่า อันนี้ให้ดู
อืม
อ่าซูมดูใกล้ๆได้เลยครับ ผมว่าของไทยเนี่ยก็ไม่แพ้ แล้วก็เป็นสินค้าขายดีเหมือนกัน แต่ลูกค้าของผมส่วนใหญ่เนี่ยจะมาหลักอยู่ที่สองชิ้นนี้
แต่ถ้าเป็นเราเราก็น่าจะชอบอันนี้นะเพราะว่าญี่ปุ่นกินบ่อยๆคือมันก็อร่อยนะในญี่ปุ่นแต่พอกินมากๆมันเลี่ยนนะพอมันมันเยอะ
อย่างนี้ผมมีแนะนำให้พี่เปียวอีกตัวหนึ่งดีกว่า เป็นส่วนของไทยเหมือนกัน เรียกว่าไทย tenderloin คนแบบไม่ชอบมัน
นะ sniper ว่าตัวนี้
ใช่ไหมมันเลี่ยนใช่ ตัวนี้ sniper เลยแบบปุ้มเลย
อืม
อันนี้เป็น
tenderloin
tenderloin นะครับ เป็นไทย super tenderloin
อืมแต่ผมเป็นเป็น tenderloin lover นะเพราะว่ามันมันน้อยที่สุดและนุ่ม
มันมันมันน้อย
มันน้อยสุดและเนื้อนุ่มที่สุดครับ
ที่สุด อืม
ไม่แต่ว่าสำคัญต้องย่างเป็นต้องคนย่างเป็น่ถึงจะ
ใช
tenderloin มัน
ใช่ครับ
แล้วมึงย่างเป็นไหม
ก็ย่างได้พอได้แต่ก็แบบอาจจะแบบไม่ไม่แบบไม่โปรขนาดนั้น
แล้วยำยำเป็นไหม
ขนาด
ถนัด
<laughs> โอเค
นะ แล้วโอเคไทยวากิวทั้ง tenderloin แล้วก็ ribeye แล้วเมื่อกี้บอกว่าเริ่มต้นสองร้อยเนี่ยไหนได้ชิ้นไหนขอชมหน่อย
ใช่ สองร้อยไหมพี่
แล้วห้าพันชิ้นไหน
อ่า พี่เปียวถือเลย อ่าดูราคาดีกว่า ส่วนตัวห้าพันใช่ไหมพี่
อือหือโทมาฮอค
พี่คันเดียว
มาแบบชิ้นโตๆแบบนี้เลยนะครับน้ำหนักเกือบสองกิโลราคา สี่พันกว่าบาท
เดี๋ยวเคลียร์ของกูก่อนพี่กัญญาสองร้อยสิบสองกรัมสองร้อยห้าสิบสี่บาทเนื้อออสเตรเลียนะ
ครับผม
สองร้อยกว่าบาทบี
อืม
สองร้อยห้าสิบบาท
แล้วนี่ถ้าสมมติลูกค้ามาที่ร้านอยากให้ย่างให้ เราก็ไม่ได้คิดค่าบริการอะไรเพิ่มเติมเลย
รอกี่
ใช่
อ๋อ
ชิ้นก็
ครับ ใช่พี่ พี่อยากให้ผมย่างกี่ชิ้น พี่ซื้อกี่ชิ้น สมมติพี่ซื้อครบ หนึ่งพัน บาท ให้บริการย่างฟรี ก็คือพี่ก็จ่ายแค่ หนึ่งพัน บาทแค่นั้น
ก็คือง่ายๆคือย่างฟรี
ใช่
ย่างฟรี
ครับ
ไม่มีขั้นต่ำ
ใช่ไม่มีขั้นต่ำ
ไม่มีขั้น
สองร้อย
ครับพี่
ต่ำ
ชิ้นเดียวก็ย่างให้
สองร้อยชิ้นเดียวก็ย่างให้ครับ
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมคือบริการถึงใจนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่เตาได้ไหมเราจะได้เนื้ออะไรเขาบอกว่าให้แล้วนะเดี๋ยวเราดูที่เตาอีกที
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าของร้านเขาจัดให้ดีกว่า
แต่ชิ้นนี้ถูกไม่กิน
โอเค ขนาดนั้นเลย
ไอ้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้เดี๋ยวให้ลูกค้านักศึกษากำลังทรัพย์น้อยหรือไม่มากมาซื้อตัว่นี้กินพี่ก็คาโกชิมะ
ใช ได้ครับพี่
คาโกชิมะแม่งพูดโทมาฮอคยังไม่ถูกเลย โอ้ยยังจะมาอีก
มาแล้วครับ
อื มดูเนื้อดิบีเชี่ยโคตรน่ากินน่ะ
อ่าพี่
เริ่มไม่ถูกเลย
เฮ้ยเลือกไม่ถูกเลยโอ้ยติดอีกแล้ว
อ่าพี่เดี๋ยวผมก็แนะนำเป็นตัวตัวให้พี่ไปละกันนะครับตัวนี้
ได้ตัวตัวกูมาเลยดิ
อืมติดพี่บีนะ
เอาไป
<laughs> เอ่อตัวตัวแรกนะครับจะเป็นเอ่อเนื้อคาโกชิมะนะครับเป็นเนื้อญี่ปุ่นวากิว เอ ห้า นะครับผมส่วนตัวนี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กูอยากกินแล้วเนี่ย
ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเนื้อพิคันย่าออสเตรเลียนะครับตัวนี้เป็น
อ่าพี่เราเสร็จเลย
striploin ของไทยวากิวส่วนตัวนี้เป็น striploin อีกตัวหนึ่งครับแต่เป็นของตัวอเมริกา
อ่า
อ่ามาให้พี่ได้ชิม
แล้วยังไงเราจะแจกเนื้อไหนก่อนดี
เราจะเรียงจากอันไหนก่อนอันไหนหลังดี
พี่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 อยากได้ยังไงดีกว่าครับพี่อยากเรียงอยากความนุ่มไปถึงแบบได้เคี้ยวดีกว่าอย่าเรียกว่าเหนียวพี่พี่อยากเลือกพี่พี่อยากได้ยังไงดีกว่า
เอาแบบ นุ่มแล้วค่อยได้เคี้ยวดีกว่านะ
อ่ะไป
ถ้านุ่มสุดผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ
โอเค
ตัวญี่ปุ่นครับ
เรา เราไม่ต้องมีแจ่วไม่ต้องเรียงทั้งสิ้นนี่คือจะได้รับรสชาติของเนื้อได้เต็มที่นะครับ
ใช่เราย่างเราย่างโรยแค่เกลือกับพริกไทยพอครับพี่
อืม กลิ่นเนื้อชัดมาก ง่ายๆเลยเกลือพริกไทยจบ
ใช่ครับเกลือพริกไทยสดเราจะแบบไม่ต้องเสียรสชาติของเนื้อด้วยถ้าถ้าเราไปจิ้มหรือว่าอะไรมันจะเสียรสชาติของเนื้อเยอะครับอ่าต่อไปนุ่มตัวที่สองนะครับผมอยากให้ลองตัวของไทยครับผม
แล้วชิมอีกทีไม่รู้รสเดี๋ยวชิมนี้ก่อน
โอเค
เปียวน่าจะไม่ได้กินข้าวมานะครับ
มันนุ่มมากเลยคุณผู้ชม
โอเคต่อไปเป็น striploin ของอะไรนะครับ
striploin ของไทยวากิวครับผม
อ่าไทยวากิวผมให้คุณเปียวชิ้นใหญ่ๆเลยนะฮะ
แบบมา ดูเขาย่างเนื้อแบบดีมากเลยอะเราอยู่บ้านเราย่างไม่ได้แบบนี้เลย
อืม อ่ะเชียร์หน่อยเชียร์
เชียร์
เชียร์
นี่นะดูดิดูสีที่เขาย่างมาให้เรา
อืม
แบบ
แต่พี่เนื้อไทยอะ ผมเชียร์เลยไม่เป็นรองของประเทศไหนแน่นอน
medium rare
ผมชอบตัวนี้นะ
ครับผม
มันจะน้อยกว่า
ใช่ครับมันจะน้อยกว่าครับมันจะอยู่แค่ติดขอบแต่ก็คือเราได้รู้จักทั้งรสเนื้อแล้วก็รสมันแต่ส่วนมันจะน้อยหน่อย
อันนี้หนึ่ง
นะครับต่อไปเราไปทางอเมริกาก่อนเลยครับตัวนี้จะเป็น striploin อเมริกาอยากแนะนำให้พี่ได้ลองชิมตัวเนี้ย
อ่ะ
striploin อเมริกา
อาจจะต้องเคี้ยวหน่อยแต่ว่ากลิ่นเนื้อมันจะชัดกว่ากับสองอันแรกที่พี่ชิมมาครับ
ดูดิ super pink เลยอ่ะ
อืม
เป็นไงบ้างพี่
กลิ่นเนื้อจะ ชัดเจนกว่า
ใช่ครับ
แรงกว่าถ้าคนชอบเนื้อเนี่ยผมว่าอันนี้น่าจะโดน
ใช่ ใช่ครับ คือตัวเนี้ยด้วยว่าเอกลักษณ์ของกลิ่นเขาจะชัดมากที่สุด เป็นเนื้อที่ว่าเรา import มาจริง ๆ เราไม่ได้แบบเลี้ยงไทยมาเนียนว่า เอ้ยนี่เนื้ออเมริกาอะไรไม่ใช่เรา import มาจริงๆ เพราะว่าถ้ากินแล้วเนี่ย อย่างที่พี่ได้กินอ่ะก็คือมันจะมีข้อแตกต่างเลยอย่างเงี้ยครับ อ่า ต่อไปตัวสุดท้ายครับพี่ ตัวนี้ก็เป็นของออสเตรเลีย เป็นเนื้อแองกัสพีคันย่าครับผมอ่าให้พี่ไปลอง
โอเค เมื่อกี้เราไปอเมริกามาแล้วนี่เรากลับมาออสเตรเลียนะครับแดนจิงโจ้พีคันพีคันย่านี่คือส่วนไหนของวัวนะครับ
เออมันจะเป็นส่วนใกล้ๆกับสะโพกท้ายครับผมก็จะได้เคี้ยวหน่อย
สะโพกท้าย
ดูนะเมื่อกี้เพื่อนตักให้ของผมก็ชิ้นเท่านี้นะของตัวเองก็ลอกชิ้นที่แบบนุ่มนุ่มที่สุดโคตรรักกันเลย อืม
อันนี้กลิ่นเนื้อชัดกว่านี่พีคันย่า
ชิ้นนี้ราคาให้พี่ทายว่าเท่าไหร่
ชิ้นนี้เหรอ
ต่ำๆว่ามีสี่ร้อยนะ
อืมสองร้อยกว่าบาทเมื่อกี้กูหยิบมาชิ้นนี้แหละที่
ชิ้นเนี้ย ใช่สองร้อย
ที่ถูก
อะไร
สี่สิบ
ที่สุดเอ้ยจริงมึงยังคิดว่าสี่ร้อยเหรอกูหยิบมาสองร้อยกว่าบาทชิ้นนี้ชิ้นแรกที่มันบอกว่าเริ่มต้นน่ะ
อืม
ก็ได้เนื้อดีอย่างนี้เลยนะ
นี่นะสองร้อยได้ชิ้นเต็มๆอย่างนี้เลย
สองร้อยสี่สิบ
ได้เนื้อดีอย่างนี้เลยซื้อไปซื้อไปกินเองก็ดีย่างเองก็ดีหรือสั่งที่นี่ได้เลยเหมือนกันป่ะ
สั่งได้เลยครับ เรามีบริการส่งมีอะไรทุกอย่างครบหมด
แล้วถ้าซื้อเยอะเยอะมากๆก็อาจจะมีราคาพิเศษใช่ไหม
ใช่ครับหน้าตาดีก็มีราคาพิเศษให้ครับ
โอเค โอเค
นะผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับผม
เออมึงจะพูดอะไรก็ได้แต่กูว่าแบบมันดีมากเลยอ่ะขออันนี้ที่เด็ดครับคุณผู้ชม
ไม่หยุดเลยนะมึงอ่ะ
นี่นะ
เป็นไงบ้างพี่เนื้อผม
โอ้โห ก็
เป็นไงผมแม่งทุกจานกูว่าแม่งเด็ดหมดแต่ที่ชอบที่สุดนะตามสไตล์เลยไอ้ที่ชอบอยู่แล้วชอบญี่ปุ่น
ใช่
ทำไมทำไมพี่เบลชอบญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นนี่ส่วนใหญ่เสียงดัง
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ละ
นะไม่ใช่พูดถึงว่าเนื้อเนี่ยเนื้อญี่ปุ่นที่กินเมื่อกี้นะมันนุ่มมากเลยคือแบบแทบจะไม่ต้องเคี้ยวแล้วก็แบบแม่งอร่อยจริงและที่สำคัญคือ ถ้าไม่ติดว่าอากาศร้อนนะเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย
ก็คือตัวที่เปียวชอบสรุปว่าคือคาโกชิมะ
คาโกชิมะ
คาโกชิมะครับ เอ ห้า
ส่วนของผมก็ผมชอบไทยผมชอบไทยวากิว striploin มันไม่เยอะเท่าไหร่มันจะมีแค่ขอบขอบ
สอง ใช่ ใช่ครับมันอยู่ขอบ
ไม่เหมือนคาโกชิมะแล้วก็นุ่มมากครับเมื่อกี้กินเข้าไป
เออเนื้อมันนุ่มมากเลยแล้วกลิ่นเนื้อก็กำลังกำลังดีนะ
ไม่ไม่คิดว่าไทยกับญี่ปุ่นผสมกันแล้วมันจะลงตัวได้ขนาดนี้นะมื้อนี้เราค่าเสียหายเท่าไหร่ครับ
เออเช็คบิลเท่าไหร่
มื้อนี้นะครับ ก็เนื้อสี่ชิ้นสี่ประเทศ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ครับพี่
สองพันห้า
สองพันห้าเอง
ได้สี่จาน
ครับ
ก็ดีนะแบบดีดีมากโอเคแบบร้านนี้แบบโอเคอ่ะถ้าใครอยากได้บรรยากาศที่แบบมากินที่ร้านนะถ้ามาบางแสนมาแล้วก็มีโอกาสแบบมานั่งกินแบบสไตล์แคมปิ้งมาที่ร้านเลย Meat World บางแสนร้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
ร้านอยู่หลังห้างแหลมทองครับผม อยู่ใกล้ๆเยื้องๆกับตลาดปักอิงครับ สามารถ search ตัว Google Map ได้เลยครับ ถ้าลูกค้าสนใจที่จะสั่งจอง add ไลน์แอดมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ข้างล่างนี้
ไอ้ดีดีดี Meat World บางแสน
ก็ มิดเวิร์บางแสนวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณเลี้ยง
มิเวอร์แฟน ได้ครับผม
เฮ้ยขอบคุณได้ไงมันมีเมนูที่ท้ากันไว้อยู่
เอาอีกแล้วเหรอ
อันนี้ผมจัดให้เป็นเมนูพิเศษให้พี่ดีกว่าแต่ให้พวกพี่กินกันสองคนนะ
เอาเท่าไหร่ อะไรวะ
ลาบปากอีกแล้ว
ใช่
เออพิเศษนี่ดีหรือไม่ดีไม่รู้นะ
ผมจัดเนื้อไทยวากิว tenderloin ให้พี่เลยนะ
โอ้โห tenderloin นิ่มๆ
แต่ปกติคนอื่นเขากินย่างเตาย่างอะไรผมจัดเป็นซอยจุให้พี่เลย
ซอยจุ
ซอยจู
ครับผม
ซอยจุ
กูไม่เคยกินซอยจูเลย
ซอยจุก็คืออาหารอีสานบ้านเรา
อาหารอีสานที่ว่าเป็นเนื้อสดอะครับพี่แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มอย่างนี้
โอ้โหน่าลองมากแต่ว่าเขาใช้เนื้อ tenderloin ที่นุ่มที่สุดสันในของวัวเนี่ย
ใช่ สันในของวัวเลยครับสดๆเลย
เนี่ย
ต้องลองต้องลอง
เอาจริงป่ะพี่ก็ไม่ไม่เคยไม่เคยกินซอยจูนะแล้วก็แบบพี่เห็นเขากินตามเราก็แบบไม่กล้ากินอ่ะเออเดี๋ยวลองดูก็ได้ถ้าเกิดมันไม่อร่อยมีองมีอ้วกอะไรมึงอย่าว่ากูนะ
อืม
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมเช็ดให้พี่หมดอ่ะ
อ่ะจัดไปไปแล้วเดี๋ยวจะมายังไงอ่ะ
เดี๋ยวผมเอาซอยจูมาเสิร์ฟเลยนะครับ
เฮ้ย
เป็นไงพี่
โอ้โหมาเต็มเลยนะเนี่ย
เรียกว่าเสก
อืม
สุดยอด
อ่าอ่าตัวนี้เป็นเนื้อไทยวากิวนะครับพี่ก็เป็นส่วนสันใน
แต่เนื้อมันก็ดูน่ากินนะ
เป็นตัวไทยวากิวปกติเนี่ยถ้าเขากินย่างหรือกินเป็นสเต็กเนี่ยมันจะนุ่มอยู่แล้วแต่ผมอยากให้พี่ลองกินสด
อืมน่าสนใจน่าสนใจมากโอเคมา เราเริ่มกันดีกว่ามาเป่ายิงฉุบใครกินก่อน
กูต้องกินแล้วจ้ะ
เออเป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบโอเคมึงกินก่อน
แพ้แพ้กินทีหลัง
แพ้กินก่อนดิ
เอาแพ้กินก่อน
คุณได้รับสิ่งนี้เดี๋ยวนี้ครับเฮ้ยเฮียอาหารอีสานมึงต้องใช้มือ
ไม่เอาจะเอาตะเกียบคนในนี้ก่อนก็อ้วกมึงโรยซะเยอะเลย
โอ้โถ
<laughs> แล้วยังไงอ่ะแล้วเราต้องกินยังไงอ่ะ
อ่ะเปียวในเนี้ยมึงไม่ชอบกินอะไรบ้างเดี๋ยวกูจะได้อ่ะไม่ชอบกินอะไรบ้างมึงกินเป็นหมดแล้วใช่ไหม
กินไม่เป็นสักอย่างเลย
อ่าโอเคเอาไปเดี๋ยวกูจัดให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากินไม่ได้
ไม่เอาอะไรไม่ได้ไม่ได้
แดกไม่ได้จริงโอ้ยกูแดกไม่ได้กูหยิบเองแดกไม่ได้จริง
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูอ่ะเดี๋ยวกูพันให้เดี๋ยวกูพันให้มึงแล้วเดี๋ยวตอนกูกินมึงพันให้กู
ไม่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  ไม่ต้องใช้กูหยิบเองกูไม่ไม่กินพวกนั้น
ไม่ได้
ไม่ไม่ชิมแบบเนื้อก่อน
อะไรเนี่ยงองแง
กูไม่ได้งอแงกูแดกไม่ได้จริง
โอ้โถไม่สนุกเลย
โอ้เขาบอกให้ใช้มืออ่ะอีสานน่ะ
เอาเป็นเต่าด้วยว่ะพี่เปียว
เอามันชิ้นอย่างนี้กันเนี่ยนะแล้วไงคือกินดิบๆเลยเหรอ
มึงก็จิ้มด้วยสิ
จิ้มจิ้ม
เออ
ใช่ใช่
ทำไมกูต้องมา ทำอะไรแบบนี้ด้วยเฮ้ย
อือหือลิ้นทองคำเป็นไงบ้างครับ
อืม มึงกิน
อร่อยไหม
กินก่อน
ขอขอขออีกทีขออีกทีขออีกทีอ้าปากอ้าปาก
เชื่อมันเลอะเดี๋ยวมันโดนจมูก
แลบลิ้นออกมาแลบลิ้นออกมา
เลอะเกลือเฮ้ย
มึงอย่าเพิ่งบอกเดี๋ยวขอขอลองก่อนอ่าตาผมแล้วนะครับ
กินได้กินได้
เราต้องใส่กระเทียมไปนิดนึง พันพันพัน อืม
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 มันจะกินได้นะเว้ย
อร่อยมาก
กินได้กินได้จริงๆขอลองแบบเต่าได้ป่ะแต่แบบขอทิชชู่หน่อย กินได้กินน้ำอ่ะ เนี่ยแล้วจะใส่กระเทียมให้กูตัวเองยังเอาไม่รอดเลย
จะใส่กระเทียมมันฟินว่ะ
เอามาชิ้นนี้แบบเต่านะแต่ว่าเมื่อกี้แบบบางอ่ะมันกินได้แล้วอ่ะมันรู้สึกว่าแบบเออมันมันก็เคี้ยวได้อ่ะยิ่งเนื้อเอาไปแช่เย็นมาเมื่อกี้มันก็แบบกำลังดีอ่ะไม่ได้รู้สึกความคาวเลยนะ
เอาจริงๆคือ tenderloin ของเขาอ่ะมันสดอยู่แล้วพอมันสดปุ๊บ กลิ่นคาวมันไม่มีเลย แล้ว tenderloin ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า นิ่มที่สุดของส่วนวัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นส่วนที่นุ่มที่สุด ส่วนสันในที่นุ่มที่สุด
คือนี่ต้องเรียกว่าเมนูพิเศษจริงแล้วปกติเมนูนี้มีเสิร์ฟให้ลูกค้าไหมครับ
ไม่มีครับผม
ให้กูใ
อ้าว
ให้พี่โดยเฉพาะเลยครับ
ห้ทำไมวะ
ไม่แน่เมนูนี้อาจจะเป็นเป็นเมนู signature ใหม่นะ
เมนูใหม่ใช่เมนูใหม่มาเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอให้ลูกค้า request ครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำ
แต่ก็ดีสำหรับเรานะคนที่ไม่เคยกินซอยจุนะเทียบกันระหว่างสองสองชิ้นน่ะชิ้นที่เป็นแบบสไลด์อ่ะกับชิ้นที่เป็นแบบเต๋าอ่ะชิ้นที่เป็นสไลด์อ่ะกินได้กินง่ายพอชิ้นแบบเต๋ามันจะแบบมีความเคี้ยวยากอยู่ข้างในแต่กินกระเทียมชัดมากเลยนะ
กินง่ายกว่า ชัดจริง
ชัดจริง
สำลักเลยเมื่อกี้
แล้วก็เขาบอกว่าน้ำจิ้มจริงๆแล้วมันจะต้องใส่ดีวัวเพื่อมีความขมด้วยแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ใส่ใช่ป่ะก็แต่ว่าโอเคแต่ถ้ามีดีวัวได้อาจจะครั้งหน้าแล้วกันอาจจะอยากไปลองแต่ว่าไม่เอาดีกว่า <laughs> มีอย่างอื่นให้กินกูก็เลือกกินอย่างอื่นดีกว่าแต่เนื้อดีอร่อยอร่อยใช้ได้
คนละความคิดว่ะ ชอบมากเลย ให้กินอีกกูก็กิน
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวบางแสนนะต้องมาเลยมีดเวิลด์อร่อยมากลองเมนูนี้ก็ได้ผมว่าจำ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจเราด้วยนะครับ We Eat We Out มีทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ TikTok We Eat We Out
จัดไป อี พี หน้า พบกับร้านอะไรที่ไหนคอยติดตามกันครับ
ครับผมเจอกันเพื่อโลกต้องการ
See you.
วันนี้ขอบคุณคุณเอียงมากครับผม
ครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ